โทรศัพท์ร้านไทยดำเข้ามา ข่อยได้รับโทรศัพท์ก่อนพี่น้องตัดบทอีกละสั่งผักเขาบ่ครบหมู่บ้านมันได้สั่งเพิ่ม บ้านนี้ ถ้าเจ้าอายุ18 ปี ถ้าเจ้าไปนั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารนะคะ ถ้าเจ้าสิสั่งเบียร์เนี่ย เจ้าต้องเอาบัตรให้เขาเบิ่งก่อนเด้ว่าเจ้า18 ปีจริง ถ้าเจ้าบ่ครบ18เขาบ่ขายให้ นะคะ แล้วถ้าหากว่าเจ้าไปหลายๆคน ในกลุ่มวัยรุ่นของเขานั่นแหละ ได้ไปสั่งเบียร์ในร้านกิน ร้านอาหารเนี่ย เขาเบิ่งบัตรก่อนอ้าวบักนี่มี18 ปีเอาไปอีนี่มี18 ปีเอาไปขายให้แต่ คนที่ในร้านอาหารเขาสิเบิ่งนะคะ ถ้าในกลุ่มน่ะ อายุบ่ถึง18แล้วเจ้าซื้อมาแล้วจะมาลิ้นแบ่งกันกินเนี่ย เขาสิเชิญคุณออกนอกร้านทันทีเลยนะคะ แล้วถ้าคุณบ่ออกกะเขาจะเอิ้นตำรวจเลยนะคะ ถือว่าคุณทำผิดนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ถ้ามีปัญหายัง สว่ามีหน่อยอยู่นำพ่อใหญ่หรือว่ายังเดี๋ยวเขามีปัญหาต่างๆนานาเนี่ยก็สร้างมันสิมีอีกเบอร์หนึ่งให้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ให้โทรไป เขาสิมีคนซอยเฮานะคะสิมีหน่วยงานและทีมงานซอยเฮานะคะ เพราะว่าเรื่องผัวเรื่องลูกเรื่องเต้าหรือเรื่องอยากเลิกกับผัวหรืออะไรก็สร้างๆโทรไปเขาจะมีหน่วยจัดการช่วยเหลือ ถ้าเด็กน้อยก็สิต่ำกว่า15เขาก็สิมีหน่วยจัดการช่วยเหลือนะจ๊ะมันจะมีเบอร์ ให้นี่ถือว่าสวัสดิการเขาดีแล้ว เด็กน้อยต่ำกว่า15 ปีถ้าหากมีเซ็ก แล้วมีท้อง เขาสิมาหาพ่อแม่แล้วสิมีหน่วยงานมาดูแล ลูกเขานำนั่นแหละแต่เขาสิต้องคุยระหว่างพ่อแม่ว่าเป็นหยังคือบ่ดูแลลูกบ่บอกให้ลูกป้องกันเพราะว่า เขาให้มีเซ็กได้หลังจาก15 ปี ถ้าบ่ถึง15เขาบ่ให้มีนะคะ แต่เขาสิสอนลูกว่า พอลูกมีเซ็กได้เนี่ยเขาสิบอกเลยว่า เขาบ่ห้าม อยากมีเซ็กมีไป แต่ให้ป้องกันอย่าฟ้าวมีลูก เขาให้เรียนก่อนให้มีงานเฮ็ดก่อน แล้วเจ้าอยากสิเอากันอยากสิมีลูกจังว่ากัน เขาบ่ห้าม แต่เขาบอกเลยว่า เธอต้องป้องกันก่อน เธอต้องเรียน เธอต้องเอาอนาคตเธอก่อน ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันได้ไหมได้ ลูกสาว ลูกสาวพาผู้บ่าวนอนอยู่เฮือน นอนในห้องนอนพ่อแม่ก็หาข้าวหาน้ำต้องดูแลเออได้ ดูแลเหมือนลูกเฮาเขานอนเอากันอยู่ในห้องก็สร้าง อันนี้เขาดูแลดีอีหลีบ่ว่าแต่ฝ่ายหญิง ถ้าฝ่ายชายเอาผู้หญิงไปบ้านพ่อแม่ผู้ชายก็ต้องดูแล ฝ่ายหญิงคือกัน ถ้าผู้ชายมาบ้านผู้หญิงผู้หญิงพ่อแม่ฝ่ายผู้หญิงก็ดูแลฝ่ายชายคือกัน คือเขาบ่ห้ามเขาปล่อยให้อยู่นำกันเพียงแต่ว่าหมู่เจ้าต้องกินยาคุมและก็หมู่เจ้าต้องมีถุงยางอนามัยแค่นั้นพ่อแม่ขอแค่นั้นนะคะ แม่น้อยก็เลยมานั่งคิดว่า เออ ว่ะ แต่ก่อนบ่ได้คิดคือจั่งซี้แต่ก่อนคิดว่าโอ๊ย เขาปล่อยให้มีอิหยังกันนอกบ้านแล้วแต่สูสิเป็นบ่แม่น เออเขาก็มีแบบนี้เนาะความเข้าใจของแม่น้อยแต่กี้ก็คือจั่งซี้ล่ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่แม่น มันเพิ่งบ่แม่นตอนไปเรียนมาบางเว็นนี่แหละค่ะ เนาะ ถึงสังเกตว่าฝรั่งเขา ตอนเขามีเซ็กอีหยังกันแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเขาก็บ่เคยมีปัญหานะคะ บ่มีปัญหาแบบว่ามีลูกออกมาแล้วต้องทิ้งลูกทิ้งหลานไว้ตรงนั้นตรงนี้บ่มีนะคะ มีก็น้อยแบบแทบจะหาบ่เห็นล่ะ พ่อแม่ บ่กีดกันนะถ้าอายุเลย15แล้ว เอาผู้ชายเข้าบ้านเอาผู้หญิงเข้าบ้าน พ่อแม่ก็ดูแล หาข้าวหาน้ำให้กินมีกับข้าวในตู้ก็เปิดกินเอาเอง เปรียบเสมือนลูกในบ้านอีกคนนึงถ้ามีคนเข้ามาในบ้านเพียงแต่ว่าขอแต่ว่าถ้าเจ้ามีเซ็กแล้วก็ขอร้องแค่แต่ว่าเจ้าน่ะให้ ดูแลตัวเองให้เรียนจบให้มีงานเฮ็ดแล้วหมู่เจ้าสิท้องอีก8คนเขาก็บ่ว่านะคะ เออเห็นบ่เขาก็มีวิธีในการสอนมีวิธีในการป้องกันมีกฎมีระเบียบมีอีหยัง แม่ว่ามันก็โอเคนะมันโอเคอยู่ นี่คือสิ่งที่เรียนมานะ แต่ไม่น่าก็ว่ามันโอเคโอเคมาก อาทิตย์หน้า ก็จะได้เรียนเรื่อง สิทธิของเด็กน้อย จะได้เรียนเรื่อง คลอดลูก ได้เงินจังใดผู้เป็นแม่เป็นพ่อเราอันได้จักวัน เราจะต้องเก็บไว้ถ้าพ่อแม่ที่ดีนี่สมควรจะเก็บเงินไว้ให้ลูกบ่เพราะว่า เงินเดือนที่พ่อแม่เลี้ยงลูกมันก็แม่นอยู่แต่ถ้าเก็บไว้ให้ลูก60มื้อเนี่ย พอลูก10ขวบลูกสิมีเงินได้จากตรงนั้นที่พ่อแม่เก็บไว้ให้พ่อแม่บ่เอาหมด ลูกก็สิมีเงินเก็บพื้นฐานฝากไว้ในบัญชีได้บาทเนี่ย มันสิมีอีกไม่น้อยอ่านแล้วแต่ว่า ครูกับพาเรียนอยู่แต่ว่า บ่หลายเพราะว่าอาทิตย์นี้ครูป่วยครูก็เลยว่าเอาแบบเบาๆไปก่อนเดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวค่อยเจาะลึกกันช่วงที่ว่า ครูหายป่วยเพราะว่าปกติครูของแม่น้อยสิมี2คน ผู้นึงกะลาพักร้อนเนาะ ผู้นึงกะป่วยก็เลยเรียนแบบเบาๆชิวๆขนาดเบาๆชิวๆก็เอาจนหัววินไปละ ประมาณเนาะนะ มื้ออื่นก็ต้องไปโรงเรียนนะคะ นั่งเบิ่งข่าวสั้นๆจัก 2-3 นาทีเขียนการบ้านแล้วก็นอนตีพุง วันศุกร์ก็ไปรายงานให้เขาฟังว่าเบิ่งเรื่องหยังเขาเว้าถึงอีหยัง จั่งใด จบ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์รักนะจุ๊บจุ๊บ